ท่านใดตี้มีอาก๋านเป๋นเหน็บชา วันนี้ผักขมช่วยได้เจ้า สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม phatta supasit เจ้า ช่องสมุนไพรตี้นำเสนอสมุนไพร ทั้งในรูปแบบของสมุนไพรพื้นบ้าน สมุนไพรในครัว และสมุนไพรในป่าตี้หายากเนาะ วันนี้พัดมีสมุนไพร หรือว่าผักชนิดนึ่งหื้อคุณผู้ชมได้ฮับฮู้ฮับทราบเจ้า นี่ก็คือผักขม ผักโขมหรือว่าผักขมตี้บ้านเฮาฮ้องนะเจ้า ผักชนิดนี้ขึ้นต๋ามแหล่งธรรมชาติ บ่ว่าจะเป๋นริมทาง ป่าละเมาะ ป่ารกร้าง รวมทั้งในสวนผักผลไม้เป๋นต้นเนาะ ผักขมนั้นมีสายพันธุ์มากกว่า 70 ชนิดเจ้า ทั่วโลกเลย แต่ละที่นั้นมีสรรพคุณบ่แตกต่างกั๋นเลยเจ้า อาจจะแตกต่างแค่รูปลักษณ์เนาะ ท่านใดตี้มีอาก๋านเป๋นเหน็บชา วันนี้ผักขมช่วยได้เจ้า เฮาจะใช้รากผักขมเจ้าคุณผู้ชม เฮาจะใช้ส่วนรากแบบนี้เนาะ สำหรับท่านที่มีอาการชาปลายมือปลายเท้า ตางบ้านพัดเปิ้นฮ้องว่า ปลายมือปลายเท้าเหน็บโซโซซาซาแบบเนี้ยเจ้า มันชาเนาะ มันทำอะหยังบ่ เปิ้นฮ้องว่าหยิบจับอะหยังก็บ่สะดวกเจ้า สูตรนี้จ้วยท่านได้ โดยเฮาใจ๊รากผักขมนะเจ้า เฮาขุดมาแล้วก็ล้างหื้อสะอาด รากฝอยแบบนี้บ่ต้องดึงออกนะเจ้าคุณผู้ชม อันนี้เฮาก็ล้างน้ำล้างฝุ่นหื้อออก แบบนี้บ่ต้องดึงออกนะเจ้า ตัดเอาขนาดนี้เนาะ เฮาเอารากของเปิ้น รากใหญ่แบบนี้เอาสองรากเจ้า แต่ถ้ารากเล็กๆ แบบนี้เอาสักสี่ราก ต้มในน้ำ 2 ลิตรเจ้า ต้มเคี่ยวหื้อได้ 10 นาที จากนั้นเฮาจะกรองเอาแต่น้ำมาดื่มเจ้า ท่านที่เป๋นโรคเหน็บชาหรือว่าชาปลายมือปลายเท้านั้น อาการจะค่อยๆ ดีขึ้นเจ้า แล้วก็จะทุเลาเบาบางและหายได้ในที่สุดเจ้าคุณผู้ชม สำหรับท่านที่เป๋นโรคนิ่ว โรคเกาต์ หรือว่าโรครูมาตอยด์นะเจ้า ห้ามกิ๋นนะเจ้าเน่อ สูตรนี้ท่านที่มีอาการของโรคทั้งสามนี้ห้ามกิ๋นเจ้า เพราะว่าถ้าเฮากิ๋นยิ่งจะไปเพิ่มความรุนแรงของโรคเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นจะหยิบจะจับจะใช้สมุนไพรตั๋วไหน ก็ต้องระวังด้วยนะเจ้า มีทั้งคุณอนันต์แล้วก็โทษมหันต์เนาะ ต้องศึกษาหื้อดีๆ เจ้า สำหรับท่านที่เป๋นเหน็บชานั้น จะกิ๋นก่อนหรือหลังอาหารก็ได้เจ้า กิ๋นได้ทั้งวันเจ้า จิบไปเรื่อยๆ เลย กิ๋นเหมือนน้ำชา กิ๋นเหมือนน้ำของเฮาเนี่ยละ อาการตี้ท่านเป๋นจะค่อยๆ ทุเลาเบาบางเนาะ โดยการใช้รากผักขมนะเจ้าคุณผู้ชม เด็ดแต๊ๆ เจ้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเจ้า วันนี้พัดต้องลาไปก่อนเนาะ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า